ชีวิตแฮงก์ๆของทุกคนเป็นแบบไหนกันบ้างคะ ส่วนพี่เจ้านะเมื่อก่อนก็เป็นสายดื่มสาย drink เหมือนกันนะ แล้วก็แฮงก์บ่อยมากดื่มหนักมากค่ะ แต่ตอนนี้อายุมากขึ้นแล้วก็ขอแฮงก์บ้างตามโอกาสละกันนะ อย่างในคืนนี้ก็ได้ไปแฮงก์กับ Skin Lab นะคะ กลับมาก็ดึกมากแล้ว แต่ตอนเช้าเราก็ต้องทำหน้าที่แม่พาคุณหนูหมูยองไปเที่ยวรัวๆเลยค่ะ แล้วกลับมาก็ต้องมานั่งทำงานส่งอาจารย์นี้เข้าโครงการปอเอกเราต้องรอดนะคะทุกคน แฮงก์จากการดื่มการ drink แล้วก็ต้องทำหน้าที่แฮงก์กับการเป็นแม่บ้านต่อค่ะกวาดบ้านรัวๆถูบ้านต่อรัวๆนะคะ แล้วก็มาเก็บผ้ากองโตค่ะยังทำงานไม่เสร็จค่ะ ก็ต้อง manage เวลาให้ดีเลย หลายๆ คนที่ติดตามกันอยู่ก็จะรู้ว่าพี่เจ้าเรียนปอเอกไปด้วย แล้วก็ทำงานรีวิวไปด้วย ก็อยากจะเอาให้ดีทั้งสองอย่างนะทุกคน แต่สภาพดิฉันก็คือแต่ละมื้อแต่ละ day นะคะ แล้วก็วันนี้ก็มีอีเวนต์ต่อยาวๆ ไปพบอาจารย์ในตอนเช้า แล้วตอนเย็นก็ไปงานอามานี่ค่ะร่างนี้เพลียมากล้ามาก
ค่ะ
แต่สภาพผิวยังดูดีอยู่เลยค่ะ แต่งหน้าตั้งแต่เช้าแต่ยังมีความเป๊ะ makeup ติดทน มาดู step การบำรุงผิวกัน พี่เจ้าจะปรับสภาพผิวให้เย็นลงด้วยน้ำตบก่อนนะคะ
พี่
และตามด้วยฮีโร่ตัวนี้ที่แอบใช้อยู่ก็คือ Cosmetic ยี่สิบเจ็ด Essence ค่ะ จะเป็นเซรั่มลดการระคายเคือง ซ่อมแซมผิว และปรับผิวให้มีความกระจ่างใส ต่อด้วยโอบากิเรตินอลเป็นเรตินอลที่อ่อนโยนมากนะคะ ใช้แล้วผิวเรียบเนียนมากขึ้น แล้วก็ริ้วรอยบางๆ ลดลงได้จริงจ้า ต่อด้วย eye cream ค่ะ ทาไปนวดไปก็จะช่วยให้ใต้ตากระชับมากยิ่งขึ้น และฮีโร่คนสำคัญก็คือ
และ
Zelens Melatonin บี สิบสอง นะคะ จะช่วยในการซ่อมแซมผิวต่อต้านริ้วรอย แล้วก็ลดความเครียดให้ผิว เนื้อสัมผัสดีมาก ซึมเร็ว ชุ่มชื้น แล้วก็ใช้ในตอนกลางวันได้ด้วยค่ะ ยังไม่จบแค่นี้พี่เจ้าชอบบำรุงผิวด้วยครีมอีกหนึ่งขั้นตอน เพราะพี่เจ้าเป็นคนที่ผิวค่อนข้างที่จะแห้งมากค่ะ และตัวช่วยสำคัญของคืนนี้ก็คือ Zelens Melatonin บี สิบสอง Overnight Repair Mask ค่ะ เนื้อดีมากไม่เหนอะหนะเลยนะคะ ใช้คู่กับตัว บี สิบสอง ก็คือผิวเรียบเนียนไม่โทรมเลยจริงๆ ปิดจบด้วยการบำรุงริมฝีปากด้วย lip oil นะคะ คืนนี้ปากก็จะนุ่มหน้าก็จะฉ่ำตลอดทั้งคืนเลยค่ะ พี่เจ้าขอตัวไปนอนก่อนนะทุกคน แล้วเจอกันพรุ่งนี้เช้าจ้า และนี่ก็คือสภาพผิวของดิฉันในตอนเช้าเองค่ะ เมื่อคืนนอนเที่ยงคืนกว่าเกือบตีหนึ่งแล้วก็ตื่นหกโมงเช้าสภาพก็คืออ่อมมากแต่ผิวยังไหว ใครที่รู้สึกนอยกับผิวของตัวเองอยู่ในตอนนี้นะ พี่เจ้าอยากจะให้ลองสองตัวนี้เลยค่ะ Zelens Melatonin เขาช่วยกู้ผิว boost ผิวของเราได้จริงๆ ไม่ว่าจะเป็นผิวที่โทรมๆจากพฤติกรรมของเรา ทั้งการดื่มหนักดื่มบ่อยจนแห้งจนผิวโทรมหรือว่าจากพฤติกรรมต่างๆ ที่เราพักผ่อนไม่เพียงพอ ความเครียดจากการงานใด ๆ การเรียนเอ่ยใด ก็ทำให้ผิวของเราโทรมได้ค่ะ พี่เจ้าลองให้แล้วและเก็บผลลัพธ์มาฝากทุกคนแล้วด้วยนะว่า สอง ตัวนี้เห็นผลจริงค่ะ ถ้าใครอยากที่จะเริ่มต้นใช้เมลาโทนินก็ไปที่ บี สิบสอง Advanced Repair Serum ถ้าอยากกู้ผิวแบบเร่งด่วนแบบจึ้งก็เพิ่มตัว
แล้วก็
Overnight Repair มาเข้าไปได้เลย ให้ดูสภาพผิวก่อนใช้ Zelens นะคะ จะเห็นว่ามีรูขุมขนกว้างแล้วก็ผิวไม่เรียบเนียน แต่พอเพิ่ม
แต่
Zelens Melatonin บี สิบสอง Advanced Repair Serum เข้าไปผิวดูเรียบเนียนมากขึ้นรูขุมขนดูเล็กลงพอใช้เมลาโทนิน
แล้วพอใช้
บี สิบสอง Advanced Repair Serum คู่กับ Overnight Mask ที่ดีขึ้นอยู่แล้วก็ดีขึ้นได้อีก
ผิว
ก่อนหน้านี้พี่เจ้าก็ได้เพิ่มทั้งสองตัวเข้าไปใน skincare routine ของพี่เจ้าเพื่อ boost ผิวแล้วนะคะ เพราะช่วงนี้ก็คือนอนน้อยนอนดึกหนักมากต่อเนื่องมาหลายเดือนมากๆเลย นอกจากการดูแลผิวแล้ว เราก็ต้องดูแลใจของเราเองด้วยนะคะ การฮีลใจก็เป็นสิ่งสำคัญมาก นี่ก็คือสภาพดิฉันหลังจากที่พบอาจารย์ในทุกๆ ครั้งก็จะแวะมาคาเฟ่ประจำ เพื่อที่จะผ่อนคลายร่างกายและจิตใจอันเหนื่อยล้านะคะ พักสักหน่อยก่อนที่จะไปทำงานส่งอาจารย์แบบรัวๆ แล้วก็ปั่นงานรีวิวที่เรารักนะคะทุกคน การดูแลผิวก็สำคัญ การดูแลจิตใจก็สำคัญไม่ว่าจะใช้ชีวิตหนักหน่วงแค่ไหน
ไม่ว่า
จะเครียดมากแค่ไหน แต่การรักษาสัมพันธภาพที่ดีกับคนในครอบครัวของเรา กับเพื่อนของเรา เพื่อนร่วมงานของเรา และมิตรภาพใหม่ๆ ก็เป็นสิ่งสำคัญนะ ปีนี้พี่เจ้าโชคดีมากๆเลยค่ะ ที่ได้มีสังคมใหม่ๆที่กว้างมากขึ้น และรู้สึกว่าปีนี้การเรียนปริญญาเอกของตัวเองมีความสุขมากยิ่งขึ้น ไม่กดดันตัวเองมากจนเกินไป และยังได้ทำงานบิวตี้ควบคู่กันไปด้วย ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเพจเล็กๆของ Junjaowkha review นะคะ ขอบคุณทุกแบรนด์ที่ให้การสนับสนุนและเห็นศักยภาพของพี่เจ้า และที่สำคัญขอบคุณ Skin Lab ที่ให้พี่เจ้าได้จอยกับกิจกรรมดีๆ และฮิวผิวฮิวใจไปด้วยค่ะ